รีวิวรุ่นต่อรุ่นโมเดลต่อโมเดล PNC 380 กับ P50 Pro แตกต่างกันอย่างไร เราไปดูกัน
ถ้าเราเทียบที่ Basic Function ครับ ตัว P50 Pro จะใกล้เคียงกับ PNC 380 นะครับ ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ สามารถ Push to Video ได้นะครับ แต่ที่เสริมขึ้นมาก็คือสามารถเปลี่ยนกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยปุ่มหมุนเปลี่ยนช่องนะครับ ที่ทำให้เราสะดวกสบายเรื่องของการเปลี่ยนปุ่มนะครับ
รองรับการโทรเข้าโทรออกหาโทรศัพท์ทั่วไปได้
นอกจากนั้นนะครับ ปุ่มข้างเครื่องตรงนี้ครับยังสามารถตั้งโปรแกรมได้นะครับ เราสามารถตั้งค่าปุ่มได้นะครับ โดยที่ตัวนี้จะต่างกับตัว P50 ตรงที่ว่าปุ่มเนี่ยจะเสริมฟังก์ชันขึ้นมันสามารถเข้าสู่โหมด Record Video นะครับ หรือว่าถ่ายรูปได้นะครับ อย่างเช่นกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินผมอยากอัดวิดีโอหน้างานผมสามารถกดนี้ และเครื่องจะเข้าสู่โหมดอัดวิดีโอได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัดวิดีโอครับ 1 2 3เราไปดูนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัดวิดีโอครับ 1 2 3
สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถเม้นเข้ามาถามได้นะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ